เคล็ดลับประหยัดภาษีหลักล้าน สัมมนาสำหรับผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการที่ไม่อยากเสียภาษีแพง เพราะไม่รู้ช่องว่างของกฎหมาย เทคนิคดีๆ ที่มีเฉพาะสรรพากรเท่านั้นที่รู้ เนื้อหาเทคนิคจัดเต็มแบบไม่มีกักกับ อาจารย์นวลวรรณถนอมดิศกุล อดีตข้าราชการกรมสรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี เจ้าของเพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert เจ้าของหนังสือรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน หนังสือภาษีที่ขายดีที่สุดและได้ bestseller มากที่สุดในประเทศไทย รวมข้อผิดพลาดที่เจ้าของกิจการหลายคนที่ไม่รู้ช่องของกฎหมายแล้วมา private consult กับพี่นวลทิ้งเงินไปหลายสิบล้าน อย่างเช่นช่วงของโควิดที่ผ่านมาสรรพากรให้คุณสามารถนำค่าจ้างพนักงานที่เงินเดือนไม่เกิน หมื่นห้าพัน และในกิจการมีคนงานไม่ถึง สองร้อย คน สามารถนำค่าใช้จ่ายมาใช้ได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติคุณจ่ายค่าจ้างพนักงานไป สาม ล้าน แต่คุณสามารถเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้มากถึง เก้า ล้านต่อเดือน และเป็นระยะเวลาถึง สี่ เดือน ซึ่งบางคนไม่รู้เพราะบัญชีไม่รู้เจ้าของไม่รู้ นี่คือเงินที่หายไปของเจ้าของกิจการ และข้อควรระวังสำหรับเจ้าของกิจการ เพราะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป แพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้าน จะต้องรายงานข้อมูลรายรับให้กับทางกรมสรรพากรรับรู้รับทราบ และบางคนก็รับเงินได้ผ่านการโอนโอนโอนผ่านบัญชีธนาคาร ซึ่งสรรพากรเองก็มีเรื่องของกฎหมายภาษี e-payment ให้ธนาคารนำส่งข้อมูลรายรับถึงเกณฑ์ สี่ร้อย ครั้งและเกิน สอง ล้านบาท และถ้าไม่ถึง สอง ล้านบาทขึ้นไป แต่ถ้ารายรับมากถึง สามพัน ครั้งขึ้นไป ไม่ดูจำนวนเงิน ธนาคาร แบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลายก็ต้องส่งข้อมูลเก็บเข้าไปสู่ระบบ Big Data ของทางกรมสรรพากรมากกว่า สิบ ปี ก็อาจจะสร้างปัญหาภาษีย้อนหลังให้กับคุณในอนาคตได้ วิธีแก้ปัญหา พี่นวลถึงได้จัดสัมมนารู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน มาช่วยชี้ช่องของกฎหมายที่ถูกต้องถูกวิธีและถูกกฎหมาย หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสัมมนานี้ค่ะ พี่นวลจะชี้ช่องเพื่อแก้ปัญหาทางภาษีให้คุณในเบื้องต้น จากปัญหาค่ะที่ลูกศิษย์อะค่ะเจอเพราะบางครั้งอะค่ะไม่รู้เรื่องของกฎหมาย อย่างเช่นเรื่องของ Disclosure Form ที่จะต้องรายงานข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรรับรู้รับทราบ ซึ่งมีค่าปรับมากถึง สองแสน บาทนะคะ และวันนี้เจ้าของกิจการหลายๆคนเจอค่าปรับตรงนั้น เพราะว่าบัญชีไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันจะต้องรายงานให้กับทางกรมสรรพากรรับรู้รับทราบ เดี๋ยวพี่นวลจะบอกคุณว่าแบบไหนที่คุณจะต้องรายงาน หรือแบบไหนที่จะทำให้คุณไม่ต้องรายงาน นอกจากนี้นะคะ ในสัมมนานี้นะคะ พี่นวลจะสอนเทคนิคนะคะ ที่ลูกศิษย์พี่นวลที่มาเรียน private consult นี่แหละค่ะ เป็นนักบัญชีนะคะ กู้เงินนะคะ ในนามส่วนตัวเพื่อไปทำโรงงานของนิติบุคคลเป็นหลักสิบล้าน แต่ไม่สามารถนำเงิน สิบ ล้านตรงนั้นนะที่กู้ส่วนตัวค่ะ มาใช้ได้สักบาทเลยนะ เพราะว่าพอถึงเวลาปุ๊บอะค่ะ ต้องเอาเงินส่วนตัวไปจ่ายแบงค์พร้อมกับดอกเบี้ย แต่วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะกู้เงิน จะดีกว่าไหมคะ ถึงคุณกู้ในนามบุคคลทำยังไงอะให้อะค่ะ นิติบุคคลของคุณนะคะ เป็นคนจ่ายทั้งต้นเงินและดอกเบี้ย และคุณจะได้เอาค่าใช้จ่ายตรงนั้นมาใช้ในแบบที่สรรพากรยอมรับ ซึ่งพี่นวลจะชี้ช่องให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ เวลาที่เจอสรรพากรเข้าไปตรวจสอบภาษีอากรในกิจการ สิ่งหนึ่งที่จะเจอบ่อยมากก็คือเรื่องของสัญญา ซึ่งปรากฏว่าหลายๆคนไม่เข้าใจเรื่องของสัญญา แล้วเข้าใจผิดในเรื่องของอากร แต่พอสรรพากรนะคะ มาตรวจสอบในกิจการพบปุ๊บเนี่ย คุณนะคะทำไม่ถูกต้อง คุณจะเจอเงินเพิ่มอากรมากถึง หก เท่า และพี่นวลนะคะ จะมาชี้ช่องให้ในสัมมนารู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน สัมมนาที่จะช่วยคุณให้เข้าใจกฎหมายแบบง่ายๆ และนำไปใช้นะคะกับกิจการของคุณ นอกจากนี้นะคะ พี่นวลก็จะให้เป็นของขวัญพิเศษสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่วันนี้คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งอะค่ะที่มีปัญหาเรื่องของกำไรสะสมในกิจการ บางคนมีเป็นหลัก ห้าสิบ ล้าน บางคนมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน บางคนมี สองร้อย ล้าน ทำยังไงจะแก้ปัญหาเรื่องของกำไรสะสมที่มีแต่ตัวเลขแต่ไม่มีเงินอยู่ในนั้นจริงๆ มีช่องกฎหมายอะไรที่ช่วยคุณ save ภาษีเรื่องของตัวกำไรสะสม เพราะเวลาคุณปันผล หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคุณปันมาคุณต้องเสียแล้ว สิบห้า ล้าน แต่ถ้าคุณรู้ช่องกฎหมายนี้ค่ะ พี่นวลจะสอนให้สำหรับคนที่มา Dinner Coaching นะคะ หลังจากจบสัมมนาแล้วก็จะมี Dinner Coaching คนที่มา Dinner Coaching อะค่ะ แล้วคุณอยากจะรู้ช่องของกฎหมายเรื่องของกำไรสะสมจะได้เอาไปใช้ช่วยกิจการของคุณนะคะ เป็นกรณีพิเศษนะ อันนี้ให้เป็นของขวัญกับพวกเราทุกคน และถ้าวันนี้ค่ะ เราเองอะค่ะ เป็นคนหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ ไม่เคยรู้เลยว่ามันมีกฎหมายแบบนี้อยู่ด้วยนะ แต่ถ้าเรารู้ปุ๊บอะค่ะ คุณจะเอาสิ่งที่พี่นวลสอนนะคะ ไปใช้วางแผนในกิจการของคุณ เพื่อที่คุณนะคะ จะได้เอาต้นทุนที่คุณมีอยู่จริง ไปใช้ save ภาษีในกิจการทั้งชีวิตที่คุณรู้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มีนา สอง ห้าหกเจ็ด นี้นะคะ ที่โพธาลัยแบงคอกค่ะ เวลาที่จัดสัมมนาค่ะ สิบเอ็ด โมงนะคะ ถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถทักทีมงานเพื่อรับราคาพิเศษค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษี ถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ